สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ มาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เมื่อวานนี้สำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดสงขลา เข้าพบนายสุทธิพงษ์ สลำเหม ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. โดยเจ้าหน้าที่ชุดส่งเสริมอาชีพ เก็บรายงานการผสมเทียม และมอบน้ำเชื้อโคแช่แข็งสายพันธุ์ นทพ. เพื่อใช้ในการปรับปรุงสายพันธุ์โคให้เป็นที่ต้องการของตลาด อีกทั้งได้แนะนำวิธีป้องกันโรคที่เกิดกับโค ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. บ้านกระอาน หมู่ 4 ตำบลท่าม่วง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา พร้อมกันนี้ สำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดยะลา เข้าพบนายอาแด นานาดี ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. โดยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บหลักฐานการผสมเทียม และมอบไนโตรเจนเหลวน้ำเชื้อโคแช่แข็งสายพันธุ์ นทพ. เพื่อใช้ในการปรับปรุงสายพันธุ์โคให้เป็นที่ต้องการของตลาด อีกทั้งได้แนะนำวิธีป้องกันโรคที่เกิดกับโค ณ ที่ทำการกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. กลุ่มเปาะเซ้ง บ้านเปาะเซ้ง หมู่ 1 ตำบลเปาะเซ้ง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว สุปริยา สุวรรณชื่น อ่าน